Volkswagen Beetle หรือที่คนไทยรู้จักกันดีในชื่อ รถเต่า คือหนึ่งในรถยนต์ระดับตำนานของโลก ที่มีความน่ารักคลาสสิกและมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครจากวันแรกที่เปิดตัวในช่วงกลางศตวรรษที่ 20 จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของเสรีภาพ และสไตล์ชีวิตอิสระ แต่ใครจะคิดว่าในปี 2040 มันจะกลับมาอีกครั้ง ในรูปแบบที่ล้ำสมัยสุดขีดและวันนี้ Beetle 2040 ได้เปิดตัวอย่างไม่เป็นทางการพร้อมกระแสไวรัลทั่วอินเทอร์เน็ต ด้วยดีไซน์ที่ยังคงกลิ่นอายของความวินเทจภายนอก แต่เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในคุณจะต้องอึ้งเพราะนี่ไม่ใช่แค่รถแต่เป็นเหมือน ยานอวกาศส่วนตัว ขนาดย่อม Beetle 2040 ยังคงเอกลักษณ์ภายนอกแบบ รถเต่า ไว้ได้อย่างดีเยี่ยมทั้งไฟหน้าทรงกลมเส้นโค้งรอบตัวรถและความน่ารักแบบวินเทจแต่ทุกรายละเอียดถูกอัปเกรดใหม่หมด ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า LED ทรงเรโทรกันชนคาร์บอนไฟเบอร์ กระจกไร้กรอบและสีตัวถังแบบ hyper glossy ที่สะท้อนแสงได้ราวกับกระจกทำให้มันดูคลาสสิกและโมเดิร์นในเวลาเดียวกัน แต่นี่แค่ภายนอกของจริงอยู่ข้างใน เมื่อคุณเปิดประตูเข้าไปใน Beetle 2040 สิ่งแรกที่จะสัมผัสได้คือ ความล้ำ แบบเต็มตาแผงหน้าปัดไม่ใช่แบบเดิมๆ อีกต่อไปแต่กลายเป็นดิจิตอลแดชบอร์ดขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่กลางแดชบอร์ดเหมือนจอ HUD ของนักบินเจ็ตตรงกลางคือหน้าจอ OLED ทรงโค้งแบบลอยตัวขนาดเกือบ 15 นิ้วเชื่อมต่อทุกฟังก์ชันของรถรวมถึงการควบคุมด้วยเสียงแบบ AI รองรับหลายภาษา และสามารถปรับแสงสีเสียงตามอารมณ์ของผู้ขับได้แบบเรียลไทม์ เบาะนั่งของ Beetle 2040 มาในดีไซน์แบบ bucket seat ทรงสปอร์ตสุดหรูหุ้มด้วยหนังแท้สังเคราะห์สไตล์คาร์บอนไฟเบอร์ เย็บด้วยด้ายสีแดงเดินเส้นแบบ diamond cut พร้อมระบบนวดไฟฟ้าปรับอุณหภูมิและปรับระดับ 10 ทิศทางนี่มันรถยนต์หรือเก้าอี้ Business Class ในเครื่องบินกันแน่หลังคากระจกแบบ panorama roof สามารถเปลี่ยนสีอัตโนมัติและมีฟีเจอร์ปิดเปิดเป็นชั้นฟิล์มปรับแสงอัจฉริยะ ไม่ต้องกลัวแดดร้อนหรือแสงจ้าเกินไป รอบห้องโดยสารถูกออกแบบด้วยไฟ ambient light ที่สามารถเลือกสีได้มากกว่า 64 เฉดมีการกระพริบตามจังหวะเพลงหรือแม้แต่ เต้นไปกับอารมณ์ผู้ขับ ผ่านระบบ AI Mood Sync ลืมปุ่มแบบเดิมไปได้เลย Beetle 2040 มาพร้อมเทคโนโลยี Touchless Gesture Control ที่สามารถควบคุมหน้าจอและฟีเจอร์ต่างๆ ได้เพียงแค่โบกมือผ่านเซ็นเซอร์ เหมือนในหนังไซไฟนอกจากนี้ยังมีระบบ Voice Command อัจฉริยะที่สามารถสั่งงานรถได้เหมือนพูดกับผู้ช่วยส่วนตัว เช่นเปิดเพลง Lo-Fi ตั้งอุณหภูมิที่ 22 องศา หรือพาฉันกลับบ้านโดยเส้นทางที่เร็วที่สุด Beetle 2040 ถูกออกแบบมาเพื่อชีวิตในโลกยุคเมตาเวิร์สอย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อกับแอปต่างๆ ผ่านสมาร์ทแดชบอร์ด การประชุมออนไลน์ผ่านซูมหรือทีมขณะจอดรถรวมถึงการสตรีม Netflix บนจอ OLED แบบเต็มความละเอียด 8K ขณะรอใครบางคนที่ยังไม่ลงมาจากคอนโด ไม่เพียงแค่ล้ำแต่ Beetle 2040 ยังปลอดภัยระดับ top tier ด้วยระบบ AI Driving Assist Auto Emergency Brake